เลยชิวๆสบายๆไม่ต้องเร่งเน้นเน้นทำเป็นและเข้าใจ
ค่ะ มันก็จะมีflow ในการพัฒนาซอฟต์แวร์ในปัจจุบัน
อืม
ถ้าทำงานจริงเลย ก็จะมีคนไปเก็บ requirement ค่ะ เขาจะเรียกว่า requirement เนาะก็ไปเก็บเอาเป็นแอปปัจจุบันนั้นเลย อันก็จะใช้ Angular เขาจะเรียกรวมๆว่า
อืม
Tech Stack อย่างเช่นแบบ อ่ะ Web Development Tech Stack อันนี้
อ่า
เขาก็บอกว่า Tech Stack ที่ใช้ของเจ้านี้เขาใช้
อืมอืม
Front End เขามี HTML CSS กับ JavaScript ค่ะแล้วก็จะมีพวก
อ๋อ
service ต่างๆ ที่เป็น อย่างเช่น GitHub เมื่อกี้ก็คือ Code Version Control เป็นทฤษฎีก่อนค่อยลงมือ <laughs> ค่ะ ก็คือ syntax basic ของ Python เลย ก็จะมีวิธี comment code แล้วก็จะมีการประกาศฟังก์ชันใน Python นอกจากนี้ก็จะมี type ของ list
อืม
list ก็คือชุดของ type ข้างบน ใน list สามารถเป็น list ของ string ค่ะตัว complex number วิธีประกาศมีสองแบบ โอ้อันรู้ไปหมดแล้ว
<laughs> ที่อยากความจำดี
ค่ะแล้ว อันนี้ product complex คือการคูณเหรอ
Product คือการคูณกัน
ก็คือเอามาคูณกันเป็นตัวใช้เครื่องหมายคูณธรรมดาเนอะ
dot product เหรอ product complex
แต่ผลมันออกมามันคูณกันยังไงนะคะ สูตรจริง
นี่คือสูตรมัน
ๆอ๋อ
z 1คูณ
โอ้
z 2จะเท่ากับ
อันคุ้นๆว่าเหมือนเคยท่องสูตรนี้อยู่
สูตร ไอ้ถอดรากสมการอะหาค่ารากอะ
ไม่น่าได้ใช้ค่ะ อันตัดทิ้งก่อนดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวพาเล่น if else กับวน loop
อ่าได้ได้